สภาพอากาศ ภาษาเกาหลี
날씨. 한국어.
หิมะ
눈,
ลม
바람,
ความเย็น
추운,
ฝน
비,
อุณหภูมิ
온도.
รุ้งกินน้ำ
무지개,
แดดจัด
화창한.
เมฆมาก
흐림,
ฟ้าร้อง
천둥.
ฟ้าแลบ
번개.
พายุเฮอริเคน
허리케인.
พายุ
폭풍.
ลูกเห็บ
우박.
ทอร์นาโด
토네이도.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
우리 채널을 구독하는 것을 잊지 마세요.